เชียร์ Wondering with เชียร์ Wanderer
ลมหายใจแผ่ว แววจาก
ท้าวไซ คำเลาะทีวีวันนี้จะพาท่านไปที่เชียงรายเจ้า วันที่ 8 ธันวา 66 งาน เชียงรายอาร์ตเบียนนาเล่เป็นงานระดับโลก แล้วก็อย่าลืม สนามบินสกลนครเนี่ย Service Mind ของแอร์เอเชีย น้องจินนี่น่ารักมากขอบคุณแอร์เอเชีย
เจอกับพี่อะไร
แล้วก็ รู้สึก น้องจินนี่เจอหน้ารอยยิ้มของพี่
วิส วิสซี่
วิตตี้แล้วน้องจินนี่หน้าแดงเลยดอกครับชม แอร์เอเชียสุดยอด สนามบินสกลนคร สาวๆเห็นพี่ดูแลดีเขาประทับใจมากเลย
ชื่อนิเรศครับ
พี่นิเรศเนาะ
พี่นิเรศบอกคนบ้านไหนพี่นิเรศ
เอาไว้กิน
คนบ้านนาฮูบอครับอำเภอพนาครับ
ร้อนๆนะคะ
โอ้เพิ่นเห็นว่าพี่นิเรศดูแลดีเพิ่นบอก
2 โมงครับ เครื่องลงของไอ้
โอ้สุดยอดเลยท่านผู้ชมถ้ามาสนามบินสกลนครได้อย่าลืมมาหาพี่นิเรศ พี่นิเรศสนามบินสกลนคร สุดยอด My Service มาดูตัวอย่างคนนี้แหละ ไม่ต้องสอนรู้ทุกอย่างบริการดีทุกอย่าง ผมบอก สนามบินสกลนคร อย่าเพิ่งเข้าไปนะอยู่ขวามือมีเจ้าเดียว ยายอย่างเหรอ
ยายเล่ร้านน้องปิ้น
ยายเล่ ยายเล่นี่ตั้งแต่เปิดร้านจนลืมแล้วว่าปีใดยันที่เขียนให้กันรับนึกมันเลยคราวนี้ติดสติกเกอร์ให้เลยนี่ยันแมงป่องมหาราช ยันแมงป่องสุริยะเทวะมหาราช ถ้ามาสนามบินสกลนครอย่าลืมเด้อยายเล่นี่เด้อนี่ เขียนยันแมงงอดให้เราโอ้แต่เปิดร้านใหม่ๆมาวันนี้เอาสติกเกอร์ให้เลย อาหารมื้อนี้ก็ วาดไข่ลวกยายเล่นี่แหละไป2 หน่วย แล้วก็กาแฟอีกแก้วหนึ่ง ยายเล่คิด50 บาท <laughs> มันจะเป็นไปได้บ่ถ้าไปร้านเนอะ นี่มันถูกแล้วบ่นี่ ปกติไข่ก็หน่วยละ10เลยนะครับ2 หน่วยก็20เลยนะครับ กาแฟนี่อีกเอา รวมแล้วเราเอาแต่ถ้าเป็นกาแฟในห้างใหญ่นะครับแก้วละ70นะครับเว้ย ฝีมือก็ไม่ต่างกันหรอก อย่าลืมสนามบินสกลนครยายเล่ อร่อยที่สุดใน3โลกขอบอก ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เวลา 8:50 น.ผมจะต้องนั่งแอร์เอเชียจากสกลนครไปสู่ดอนเมืองแอร์เอเชียบริการดีมาก เดี๋ยวจะเอา ศิลปะดีๆของเชียงรายเบียนนาเล่มาฝากนะครับ I love you
เจอกันหนองหาน
แอร์เอเชียเฮียเฮียเฮีย
สกลละเมอ
สนามบินสกลนคร I love you นี่เราจะขึ้นเครื่องบินกันนี่แหละครับ สีแดงแรงฤทธิ์ต้องแอร์เอเชียเฮียเฮียเฮีย love love
นั่งที่นี้ครับ
ท่านผู้ชม
ขอความร่วมมือทุกท่านเก็บสัมภาระใบใหญ่เช่นกระเป๋าลากไว้ในช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะ
2 ปีแล้วมั้งไม่ได้นั่งเครื่องบิน รู้สึกตื่นเต้นมาก
และเก็บสัมภาระใบเล็ก เช่น กระเป๋าโน้ตบุ๊ก
ท่านผู้ชมที่เคารพครับแล้วท้าวไซย คําเลาะทีวีก็มาถึงดอนเมืองในเวลา 9:30 น.เร็วกว่ากำหนดเล็กน้อยครับตอนนี้ 9:50 น.แล้วเราไปหาเลาะกินอะไร Welcome to ดอนเมืองแบงคอก เดี๋ยวหาว่ามาไม่ถึงดอนเมืองขี้ตั๋วกัน ผมมาจริงๆนะ ดูแสงไฟตารางบินสิซับลาบอยู่เลย ฮ่าฮ่า ไปเราไปรับกระเป๋า 11 โมงเราก็มาเช็ค ตั๋วเพื่อจะเดินทางไปเชียงราย เราก็ได้เกตที่ 34 คราวนี้เปลี่ยนจาก แอร์เอเชียมาเป็นนกแอร์ เข้าประตูนี้ไปเลย ก็จะตรวจเราก่อนนะ
Staff at the boarding gate and to our cabin crew. Thank you.
กาแฟพันธุ์ไทยผมทานประจำนะสกลนครก็อยู่แถวแถวปั๊มน้ำมันหน้าผู้แห่ง หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สกลนคร กาแฟอร่อยมาก เดี๋ยวจะขึ้นเครื่อง
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารขณะนี้สายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบิน S510
ไปเชียงรายแล้ว มารอเกตที่ 34
S510 พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานเชียงใหม่ขอเรียนเชิญ
ได้เวลา 13:15 นาที สายการบินนกแอร์ที่ดอนเมืองก็ประกาศให้เราเตรียมพร้อมไปที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงทุกคนก็ลุกขึ้นมา ทั้งฝรั่งทั้งจีนทั้งไทยเต็มไปหมด ลุกขึ้นป้าแป๊บเลย คนเยอะมาก สนามบิน แม่ฟ้าหลวง เจียงไฮ้เจ้า เราไม่ได้มาเจียงไฮ้นานหรือยังเจ้า2 ปีแล้วเจ้า ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงผู้โดยสารขาเข้าภายใน โอ้อลังการกว่าเดิมเจ้าไม่ได้มานานทำไมเปลี่ยนไปเยอะจังเลย นี่ ดูสิเขาทำนะสีสันแห่งดอยตุง หนาวนี้มาระบายสีให้แม่ฟ้าหลวงชมใหม่20 นาทีโอ้โหโฆษณาเต็มเพียบเลยเว้ย อุทยานวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง เชียงรายโอ้โห ดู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 นี่ท่านผู้ชมนี่ อะไรนี่ทำไมน่ารักจังเลยนี่ เขาเรียกอะไรเนี่ย โอ้โหงานศิลปะทั้งนั้นสีสันกาสรอง โอ้ยโฆษณาทุกอย่างเลย นี่สนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับ อลังการมากเดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งสักหน่อยนึง
ชีวิตน้อยๆของท้าวไซ ช่างแสนสุขใจสไลไปทั่วตำบล ที่ไหนงานบุญประเพณีไปทุกแห่งหน ถามดูผู้คนเขาจะรู้จักท้าวไซ ท้าวไซคำเลาะสไลไปทั่วไม่เคยปวดหัวมองดูหน้าพิษสมัย หายทุกข์หายโศกหายกังวลใจ หากท่านสไลด์ไปกับท้าวไซคำล้อ
ตอนนี้บ่าย 3:20 นาทีละผมอยู่ที่
ชีวิตแสนด
สนามบินแม่ฟ้าหลวีงนะครับ
ท่องไปกินไป
เขาจัด
สนุกสดใสหน้าตาล้อหล่อ
สถานที่ได้สวยงามมากมี ภาพแสงสี
ก็น่ารัก
ของแต่ละจุดมาโปรโมทนะครับ
สาวสาวอยากเคลียร์คลอพะเนาพะนอ
แล้วก็
ซบอกเท้า
ศิลปวัฒนธรรม
ใส
ต่างๆสวยงามนะครับ
ท้าวใสคำล้อสนุกสนานหัวใจชื่นบานสุขสมฤทัย อยากมีความสุขโปรีตามมาไวๆไปกับท้าวไซคำล้อชื่นใจจังเลย ชีวิตแสนดีท่องไปกินไป สนุกสดใสหน้าตาหล่อหล่อ หุ่นก็น่ารักสาวสาวอยากเคลียร์คลอพะเนาพะนอซบอกท้าวไซ ท้าวไซคำล้อสนุกสนานหัวใจชื่นบานสุขสมฤทัย อยากมีความสุขโปรีตมาไวๆไปกับท้าวไซคำเลาะชื่นใจจังเลย